เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเรา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเกษตรศาสตร์นําไทย ที่ได้รวบรวมผลงานวิจัยเทคโนโลยีทางการเกษตรแขนงต่างๆ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มาฝากคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำค่ะ คุณผู้ชมคะ ฟางข้าวที่เราเห็นกันอยู่ตามท้องไร่ท้องนานั้น ซึ่งส่วนใหญ่มองดูเหมือนไร้ค่า แต่แท้ที่จริงแล้วฟางข้าวไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่คิดค่ะ แต่กลับมีประโยชน์อย่างมากมาย ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เชื่อ เราต้องไปติดตามชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ ดินถือเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาการเกษตรของประเทศ แต่เมื่อมีการใช้พื้นที่เดิมในการเพาะปลูกติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้ดินเสื่อมและขาดความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้ความสมดุลของธาตุอาหารในดินหายไป จึงอาจส่งผลให้ผลผลิตข้าวอยู่ในระดับต่ำ และในบางพื้นที่มีการเผาฟางข้าวทันทีหลังจากเก็บเกี่ยว เพื่อให้ฟางข้าวที่มีอยู่เหลือน้อยลง และไม่เป็นอุปสรรคต่อการเตรียมดินด้วยรถไถเดินตาม แต่ทว่าการเผาฟางข้าวทำให้ดินเกิดการสูญเสียอินทรีย์วัตถุ และก่อให้เกิดมลภาวะจากควันไฟ ดังนั้นเกษตรกรไม่ควรเผาตอซัง
ในพื้นที่เป้าหมายที่ไม่ให้มีการเผาฟางข้าวในนาข้าวเนี่ยนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการการวิจัยครั้งนี้เนื่องจากว่า เราจะพบว่าเกษตรกรในปัจจุบันมีการทำนาข้าวเนี่ยปีหนึ่ง2ครั้งหรือ3ครั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นปัญหาที่ว่าเกษตรกรจำเป็นต้องเผาฟางในนาเพื่อที่จะให้สามารถทำนาได้เร็วขึ้นเนี่ยนะคะ โดยที่ ผลเสียของการเผาฟางในนาเนี่ยนะคะจะมีผลเสียอย่างมากมายเลยทีเดียวเนี่ยนะคะอย่างเช่นทำให้ความอุดมสมบูรณ์ในดินลดลงนะคะจุลินทรีย์ในดินถูกทำลายไป แล้วก็โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยนะคะปัญหาในด้านสิ่งแวดล้อมที่ในภาวะโลกร้อนเนี่ยนะคะก็พบว่าสาเหตุของการเผาฟางเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ตรงนี้นี่เองที่ทำให้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะคะเข้ามารณรงค์ให้ เกษตรกรหยุดเผาฟางนะคะถ้าหากว่าเขาหยุดเผาฟางได้ก็จะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยลดลงไม่ว่าจะเป็นปัญหาโลกร้อนหรือว่าทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยมีมากขึ้นนะคะตรงนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ศูนย์ชนบทศึกษามีความสนใจที่จะเข้ามาให้ความรู้กับเกษตรกรทั่วไปนะคะตอนนี้วิธีการที่ทางศูนย์ชนบทได้ทำก็คือในช่วงแรกเนี่ยเราศึกษาสภาพพื้นฐานทั่วไปซะก่อนว่าในประเทศไทยเราเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่ทำนาเนี่ยนะคะมีการทำนามากในเขตไหนบ้างเนี่ยนะคะแล้วเราก็เลือกมาเป็นการเหมือนกับว่าเราเลือกตัวอย่างเนี่ยนะคะเพื่อที่จะมาใช้เป็นพื้นที่ตัวอย่างที่จะทำการฝึกอบรมเกษตรกรนะคะ ในครั้งแรกที่เราเริ่มทำก็เราจะเริ่มทำในพื้นที่เกษตรกรภาคกลางในจังหวัดอยุธยากับจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะคะวิธีการที่เราจะฝึกอบรมเนี่ยนะคะก่อนอื่นเราจัดเสวนาเกษตรกรพวกนี้ซะก่อนโดยการให้เกษตรกรเนี่ย ให้ข้อคิดเห็นว่า ทำไมเขาถึงจะต้องเผาฟางในนาเนี่ยนะคะทำไมเขาไม่นำฟางเนี่ยมาใช้ประโยชน์เนี่ยนะคะซึ่งก็มีสาเหตุหลากหลายเลยที่เขาก็ตอบ ทางเรามาเนี่ยนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยการเผาฟางก็จะช่วยทำให้เป็นการฆ่าเชื้อหรือว่าเชื้อโรคในดินเนี่ยลงด้วยเนี่ยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางนักวิจัยหรือว่านักวิชาการทางกรมข้าวเนี่ยนะคะโดยดร.รัตดาวันเนี่ยต้องรีบอธิบายเลยนะคะว่า จุลินทรีย์ในดินที่ถูกฆ่าตายไปเนี่ยนะคะหรือว่าเชื้อที่เกษตรกรเข้าใจเนี่ยมันมีจุลินทรีย์หลายตัวที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยนะคะถ้าคิดแล้วเนี่ยยังดีมากกว่าไม่ดีเนี่ยนะคะก็ถูกทำลายไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุใหญ่เลยที่ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงเนี่ยเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ตรงนี้ถูกทำลายไปนะคะ แต่เหตุผลหลักหรือเหตุผลใหญ่จริงๆแล้วก็คือเขาสามารถเข้าไปทำงานในพื้นที่ในแปลงนาเนี่ยได้สะดวกและรวดเร็วทั้งนี้เนื่องจากว่าวิธีการทำนาของเราในปัจจุบันเนี่ยเราใช้เครื่องจักรในการผลิตใช่ไหมคะเราพบว่าหลังจากที่เมื่อเกษตรกรใช้รถไถเข้าไปเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยมันก็จะเก็บเกี่ยวเฉพาะรวงข้าวออกไปใช่ไหมคะก็มี ต้นข้าวหรือว่าฟางเนี่ยนะคะเหลือแบบเป็นจำนวนมากเป็นจำนวนฟางที่สูงๆเนี่ยนะคะเรามองไปในนาข้าวจะเห็นในลักษณะอย่างนั้นตอนนี้เมื่อต้องการที่จะเตรียมดิน โดยใช้รถไถเข้าไปไถพรวนก็ไม่สามารถที่จะไถพรวนในแปลงที่ยังมีกองฟางอยู่สูงอย่างนั้นได้นะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเกษตรกรจำเป็นต้องเผานะคะโดยเฉพาะที่เขาเร่งรีบมากๆในภาคกลางโดยเฉพาะอยุธยาเนี่ยบางครั้งโอ้โหจะทำทีหนึ่งตั้ง3ครั้งต่อปีนะคะซึ่งตรงนี้เป็นสาเหตุใหญ่ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราฟังการเสวนาเหตุผลอะไรต่างๆของเขาแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้จัดการฝึกอบรมโดยเราเชิญผู้อำนวยการของสำนักสถาบันวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวโดยดร.รัตนวรรณ กันนุชนะคะกับทีมงานของเขาเนี่ยเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องวิธีการทำนาอย่างถูกวิธีแล้วก็ การใช้ประโยชน์จากฟางข้าวเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเอง
คุณผู้ชมคะฟางข้าวมีประโยชน์อย่างมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกข้าวค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ สภาพภูมิประเทศไทยนั้น เอื้ออำนวยต่อการปลูกข้าว ทำนา ทำไร่อย่างมากค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะเลือกทำการปลูกนาข้าว แต่เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวจะเหลือผลผลิตที่ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ ตกอยู่ในนา ฟางข้าวจึงมีบทบาทสำคัญต่อการเกษตรในการนำมาปกคลุมพื้นดิน ซึ่งฟางข้าวจะช่วยรักษาความชื้นในดิน และป้องกันการงอกและเจริญเติบโตของวัชพืชบางชนิด เมื่อมีการไถกลบฟางข้าวลงในดิน ดินจะร่วนซุยและมีการอุ้มน้ำได้ดี การถ่ายเทอากาศได้สะดวก มีราคาถูก หาง่าย และช่วยลดความเป็นพิษของเหล็กและแมงกานีสในดิน และยังช่วยเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินด้วยค่ะ ลักษณะทั่วไปของฟางข้าว มีขนาดเล็กยาวแต่กลวง ได้มาหลังจากการเกี่ยวข้าว ถ้าเกี่ยวข้าวด้วยแรงคน ฟางข้าวจะกองอยู่บริเวณลาดเกี่ยวข้าวตามท้องบ้าน แต่ถ้าเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องจักร ฟางข้าวจะถูกทิ้งไว้ในนาข้าว มีฟางข้าวอีกมากมายที่ไม่ได้นำไปใช้ คาดว่ามีประมาณ1 ใน 3ของส่วนที่เหลือถูกเผาทิ้ง สำหรับแนวทางการจัดการฟางหลังจากการเก็บเกี่ยว การจัดการฟางในนามีปริมาณเหลือทิ้งในนาไม่มากนัก วิธีที่ดีที่สุด เกษตรกรควรจัดการฟางที่เหลือทิ้ง โดยวิธีไถกลบด้วยรถไถ ซึ่งอาจไถกลบฟางในสภาพดินแห้ง หรือปล่อยน้ำไว้ลงแช่ฟาง 1-2 วัน เพื่อให้ฟางนุ่มอ่อนตัว แล้วไถกลบฟางในสภาพดินที่มีน้ำขัง หลังจากหมักฟางไว้ 15-20 วัน ในสภาพเพิ่มออกซิเจน เกษตรกรจึงปล่อยน้ำเข้าขังแปลงและเตรียมดินปลูกข้าวตามปกติต่อไป แต่หากฟางมีเหลือทิ้งในนาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นพันธุ์ข้าวต้นสูง ตอซังยาว ข้าวหักล้ม หรือการระบายน้ำในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวไม่แห้งสมบูรณ์ ซึ่งยากต่อการไถกลบ เกษตรกรควรปล่อยน้ำลงในแปลงพอท่วม แล้วใช้รถไถยนต์ย่ำตอซังข้าวให้แบนราบกับพื้นดิน ในลักษณะปล่อยให้ย่อยสลายบนดิน สำหรับการจัดการฟางข้าวด้วยวิธีนี้ค่อนข้างใช้เวลา ซึ่งการย่อยสลายฟางในลักษณะนี้อาจส่งกลิ่นเหม็นจากการหมักฟาง 15-20 วัน หลังจากนั้นให้ทำการไถกลบฟางแล้วเตรียมดินปลูกข้าวตามปกติต่อไป ซึ่งการจัดการฟางทั้งสองวิธี จะทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นอย่างเด่นชัดค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับแนวทางการใช้จุลินทรีย์และการจัดการจุลินทรีย์ย่อยสลายฟาง หลังจากไถกลบหรือย่ำฟางด้วยรถไถยนต์ให้แบนราบกับดิน และปล่อยฟางให้ย่อยสลายบนพื้นดิน เกษตรกรควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำพอด2ในอัตรา 5 ลิตรต่อไร่ พร้อมกับกากน้ำตาล 5 กิโลกรัมต่อไร่ ผสมกับน้ำ 200 ลิตร แล้วปล่อยน้ำลงในแปลงพอท่วม เพื่อให้ตอซังข้าวที่อ่อนนุ่มตัวดีแล้ว เกิดการย่อยสลาย หลังจากปล่อยน้ำลงแช่แปลงแล้ว หว่านปุ๋ยยูเรียเพิ่มอีก 5 กิโลกรัมต่อไร่ และรักษาระดับน้ำไว้ อย่าให้แปลงแห้ง หมักฟางข้าวไว้ประมาณ 15 วัน เตรียมดินทำเทือก เพื่อปลูกข้าวตามปกติค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับการจัดการจุลินทรีย์ร่วมกับการจัดการฟางด้วยวิธีย่ำฟางด้วยรถไถยนต์ให้แบนราบกับดิน และปล่อยฟางให้ย่อยสลายบนพื้นดิน เป็นวิธีการที่เกษตรกรควรนำไปใช้ปฏิบัติอย่างมาก เนื่องจากเป็นวิธีที่จัดการได้ง่าย เสียค่าใช้จ่ายน้อย และการย่อยสลายฟางในสภาพดังกล่าวทำให้ดินมีค่าเคมีไฟฟ้าในระดับ Reduce ซึ่งเป็นระดับที่ไม่ก่อให้เกิด Intermediate Product และกรดอินทรีย์ ซึ่งเป็นผลเสียต่อสภาพแวดล้อม และการเจริญเติบโตของข้าวในระยะแรก ที่มีอัตราการย่อยสลายฟางในสภาพลดออกซิเจนอย่างรุนแรง ซึ่งการจัดการฟางที่เหลือทิ้งในนาภายหลังการเก็บเกี่ยว เกษตรกรส่วนใหญ่จะจัดการฟางที่เหลือในนาโดยการเผา ซึ่งส่วนน้อยที่จะไถฟางเพื่อนำไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ เพาะเห็ด ทำปุ๋ยหมัก วัสดุเหลือใช้จากฟาง หรือจัดการโดยการไถกลบ และใช้จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายฟาง นอกจากนี้ยังสามารถนำฟางที่เหลือใช้เหล่านี้ไปทำประโยชน์ได้อีก ทั้งทางด้านการเกษตร หัตถกรรม และอุตสาหกรรม นับได้ว่าฟางข้าวมีคุณค่าในตัวของมันเองไม่น้อยไปกว่าเมล็ดข้าว ที่เรานำมารับประทานอาหารค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชม ใครว่าฟางข้าวไร้ประโยชน์หญิงขอเถียงเลยนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของฟางข้าวมีอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อย่างเช่น การนำฟางข้าวมาแปรสภาพเป็นปุ๋ยหมัก ซึ่งส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้น และยังช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ แถมยังช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยนะคะ แบบนี้จะบอกว่าฟางข้าวไร้ประโยชน์ไม่ได้แล้วนะคะ แต่ประโยชน์ของฟางข้าวก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ละค่ะ และคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ ฟางข้าวจะมีมากหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ซึ่งฟางข้าวนั้นสามารถนำมาเป็นอาหารหยาบสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างโคกระบือในช่วงหน้าแล้งค่ะ ข้อจำกัดสำหรับการใช้ฟางข้าวเป็นแหล่งอาหารหยาบสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้อง ควรนำฟางข้าวใช้ร่วมกับอาหารข้น หรือเสริมด้วยใบพืชตระกูลถั่วโปรตีนสูงค่ะสำหรับการปรับปรุงคุณภาพของฟางข้าว เพื่อให้สัตว์ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น ได้แก่ การทำฟางหมักยูเรีย และฟางปรุงแต่งสด การใช้ฟางหมักเลี้ยงโคกระบือ สามารถใช้ในสภาพเปียกหรือแห้งก็ได้ค่ะ ซึ่งฟางหมักที่เปิดจากกองใหม่ๆ จะมีกลิ่นฉุนของแอมโมเนีย ควรทิ้งไว้สักพักประมาณ 2 ชั่วโมง ก่อนให้สัตว์กิน ถ้าใช้ฟางยูเรียเป็นอาหารหยาบอย่างเดียว ควรเสริมอาหารข้น เพื่อให้เกิดพลังงานในการสังเคราะห์โปรตีนของจุลินทรีย์ และควรมีน้ำสะอาดให้โคกระบือกินตลอดเวลา นอกจากนี้ฟางข้าวยังนำมาเป็นวัตถุดิบในการเพาะเห็ด อย่างเห็ดฟางหรือเห็ดอื่นๆที่เรารู้จัก ซึ่งฟางข้าวเป็นวัสดุเพาะเห็ดที่หาได้ง่ายและสะดวก ฟางข้าวยังนำมาใช้เป็นวัสดุหัตถกรรมของจังหวัดชัยนาทได้ดีค่ะ ในการทำประดิษฐ์หุ่นฟาง ซึ่งก่อให้เกิดเอกลักษณ์ที่มีคุณค่าของจังหวัด คุณผู้ชมคะ ในด้านอุตสาหกรรม การนำวัสดุฟางข้าวมาเป็นวัสดุกันความร้อน และการทำกระดาษใช้ผลิตแอลกอฮอล์เพื่อเป็นพลังงานทดแทน ฟางข้าวนับเป็นแหล่งวัตถุดิบที่มีค่าอย่างยิ่ง เป็นวัสดุที่มีปริมาณมาก นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ได้มีการวิจัยค้นคว้าหาวิธีการต่างๆ เพื่อเพิ่มคุณค่าฟางข้าว ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ให้นำกลับมาใช้ในการเกษตรอีกครั้ง นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานทดแทน รวมทั้งด้านสุขภาพ พลานามัยของประชาชนอีกด้วย นับได้ว่าฟางข้าวเป็นผลพลอยได้อันล้ำค่าของเกษตรกรอย่างยิ่งค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ต้องการขอรับวิดีทัศน์การกำจัดฟางข้าวอย่างเหมาะสม สามารถส่งจดหมายมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏ ซึ่งมีจำนวนจำกัดค่ะ เฉพาะผู้ที่ส่งจดหมายมาเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการเกษตรศาสตร์นําไทย มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรม การทำน้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมักแห้ง สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ปรากฏค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม ในวันนี้เราก็ได้รับสาระในเรื่องฟางข้าวกันไปจนเต็มอิ่มเลยนะคะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัย หรือมีคำแนะนำติชมรายการ ก็เขียนส่งกันเข้ามาได้ตามที่อยู่นี้ค่ะ และสำหรับวันนี้หญิงและทีมงานก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าหญิงและทีมงานจะมีผลงานอะไรมาฝากสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกลแต่นับวันสำคัญห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงมันดังขาดใจ